คือจริงๆต้องมาดูอยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่าในหลาย ๆ เรื่องถึงแม้ว่าโอจะไม่ได้
วางระบมที่
ไม่ได้เล่นละครหรือร่วมงานกันยังไงก็ต้องมาเยี่ยมเขาอยู่แล้ว
ที่ช่วงกระดูกที่มันแตก
เพราะว่า
ติดติด
ก็เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งน้องคนหนึ่งที่ที่ทำงานด้วยกันมา ร่วมจะ ยี่สิบปีแล้วนะครับ
พรุ่งนี้
จะ ยี่สิบปีแล้วแต่จริงๆรู้จักกันตั้งแต่เด็ก
พรุ่งนี้หมอคิดว่า คงคงจะถอด
นะครับก็วันนี้ก็เป็นห่วงครับ แต่รู้เขาตั้งแต่วันแรกแล้วตั้งแต่ยังไม่ฟื้นนะครับ ก็ มีคนโทรรายงานแล้วครับว่าเกิดอุบัติเหตุ
หมายหมายถึงว่ากระดูกเราไม่
แต่พอดีเราติดงานไม่มีโอกาสได้
เชื่อม แต่เราไปแปลงเคลื่อนย้าย
ได้ขึ้นมาเลย เมื่อคืนเสร็จงานตอนประมาณสัก
และ แต่
สามทุ่มก็รีบมาขึ้นเครื่องไฟล์สุดท้ายแล้วก็บินมาเนี่ยครับ
วัน แรก
แล้วก็เช้ามาเยี่ยมเขา
วันนี้มาเยี่ยมแล้วเห็นแล้วอาการดีขึ้นสบาย
สบายใจขึ้นเยอะครับ แต่ว่าเช็คกันอยู่แล้วครับ ผมเช็คไว้หมดแล้วว่าเป็นอะไรบ้าง คือทีแรกเนี่ย ผมไม่ได้เป็นห่วงเรื่องซี่โครงหัก เพราะว่า ผมนักกีฬาใช่ไหมผมเคยเห็นเพื่อนผมเล่นรักบงรักบี้ด้วยกันเนี่ยซี่โครงหักนี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ แต่ปกติมันซี่เดียว ซี่เดียวหรือร้าวซี่โครงร้าวอย่างเงี้ย แต่อันนี้หักสี่แล้วก็ ก็ยังนั่งนั่งนึกอยู่ว่าทิ่มปอดหรือเปล่า เพราะว่าไอการกระแทกของอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยมันค่อนข้างแรง แล้วก็จริงๆในที่สุดก็เขาบอกว่ามีมีตำเข้าไปในปอดด้วย อันนี้แหละครับที่เป็นห่วงที่สุด เพราะว่าแต่ว่าเราก็ดูจากรูปที่เพื่อนๆส่งไปให้ดู ก็ไม่มีการเจาะไอ้ช่วยหายใจจากจากปอด เพราะเรามีเพื่อนที่เคยต้องเจาะปอดช่วยหายใจจากจากซี่โครงเนี่ยทะลุปอด นะครับ ไม่เห็นไม่เห็นไอ้ตัวนี้ก็สบายใจแล้วนะครับ ในในส่วนของ
มีมีผลกระทบกับการกับงานละครที่
มีแน่นอนครับ แต่ว่า เราต้องมีทางแก้ทุกอย่างมีทางออกนะครับ แล้วเราก็ คงจะต้องให้โอกาสเพราะอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาโดย โดยที่คนเราไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้ว นะครับ เขาไม่ได้ไปทำอะไรที่
โดนแบะ
ยกตัวอย่างเช่นผาดโผนหรืออะไรที่ที่ทำให้เป็นการเสี่ยงกับตัวเอง นี่มันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
มันไม่โดนข้างล่าง
นะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าความประมาท ก็คงจะต้อง
ข้างล่างไม่เป็นไร
ให้เขา
จะเปลี่ยนจากลูกชิ้นบนบน
กลับมาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ ขับรถช้าลงระมัดระวังอะไรมากขึ้นนะครับ เพราะว่า ตัวเขาเองก็ต้องดูแลทั้งตัวเองดูแลคุณพ่อคุณแม่ก็อายุเยอะแล้วด้วย เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องช่วยๆกันหน่อย ก็ต้องดูดูกันหน่อย แล้วก็เรื่องนี้ขาดเขาก็คงไม่ได้ละครับ เพราะว่าตั้งใจเขียนบทมาสำหรับเขาโดยเฉพาะคนอื่นมาเล่นยังไงก็ไม่เหมือนเขาอะนะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดตามแล้วกันและเป็นกำลังใจให้ยมทูตน้อยตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าในเรื่องได้เป็นยมทูตนะครับวรุฒวรธรรม แล้วก็เป็นการกลับ คืนแบบเต็มรูปแบบเต็มตัวจริงๆของวรุฒวรธรรมกับละครนะครับ ก็ฝากไว้
อยากให้กำลังใจอะไรกับน้อง
เป็นกำลังใจเสมออยู่แล้วครับ
ครับ
ก็ดีครับพักกันอย่างนี้นะครับ จะได้มีโอกาสได้ได้อยู่กันครบหมดเลยทุกๆคนเพื่อนฝูงก็มาเยี่ยมเยียนแวะเวียนกันมาเยี่ยมเยียนนะครับ ก็คงเป็นอะไรที่ทำให้เขาไม่เหงา เพราะว่ามีอยู่พักคงเหงา เพราะว่ามาอยู่เชียงใหม่คนเดียว นะครับ ก็ ดีแล้วครับ ดี
อืม
ก็
อืม
ได้เพื่อนเยอะเลยคราวนี้ ได้เพื่อนมาหาเยอะเลยคราวนี้นะครับก็ก็ฝาก ฝากจริงๆครับคนนี้ผมก็ เหมือนน้องชายแท้ๆคนหนึ่งเลยแหละครับคนนี้เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งน้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่าพี่โอครับ